โอ้โห วันนี้มาทำงานข้างนอกครับ บรรยากาศอย่างสวยมาเที่ยววัดด้วย ครับ เราได้มาเที่ยววัด โอ้โห วิวภูเขาสุดยอดครับ โอ้ศาลา พาชมต่อ ไปเลย บรรยากาศข้างล่าง ผู้คนกำลังเดินเข้ามา เอ้า มีกระรอกด้วย กระรอกตัวเล็ก นี่ครับ บรรยากาศติดภูเขาอย่างสวย พาไปดู โอ้โห ตรงนี้ สุดยอด ชื่อวัดอะไรผมไม่รู้นะ หัวหน้าพามาครับ มาแล้วครับ เราก็มาถึงด้านหน้า ทางออกครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านหน้าก็จะเป็น ศาลาทางเข้า แล้วก็มีอะไรสักอย่าง หมุน เหมือนเสียงโชคอะไรสักอย่างไม่รู้นะ ผมไม่รู้ โอ้โห โอ้โห สวยงามครับ ผ่านศาลานี้ขึ้นไปก็จะเป็น มีหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้นครับ สี่ชั้น แล้วก็ยังมี ด้านล่างอีกครับ กำลังกลับแล้ว เรากำลังเดินทางกลับครับ ดูวิวด้านหลังครับ สุดยอด เราก็จะพาไป ดูทางออกทางเข้ากัน เมื่อกี้เข้ามาแล้วเข้าด้านหลังนะ ตอนนี้เราจะออกด้านหน้าไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับครับ เดินทางกลับแล้ว บรรยากาศข้างบนสุดยอดครับ ว้าว ทริปนี้เราก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ
แจ๋ว
แก้ว สุดยอดครับ โอ้ ดูดิครับ ดูดิ บรรยากาศข้างหลัง สุดยอดครับ ร่มรื่นเย็นดี